สวัสดีครับตลาดควายสิบสองประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาชมตลาดควายได้สิบสอง ช่องควายนี่อยู่สองวันว่าวินได้พี่น้องสองงัวอยู่วินว่าวันคือเขา บรรยากาศซื้อขายงัว คนก็เริ่ม บางแล้ว ควายก็เริ่มบางแล้วพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควาย ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้ขายกันแล้วพี่น้อง อืม ควายก็เริ่มบางกันแล้วพี่น้อง อืม คลิปนี้ก็สิบ่ได้สอบถามราคาปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันติดเหลืองหลายโพด จักว่าเป็นในขอหาตัวใดหรือว่าเป็นในจุดใดหาจุดบ่พอ ก็เลยสิสอบถามท้ายเป็น ภาพกว้างให้ให้เมืองเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศซื้อขายควายก็บางเที่ยก็สิอดท้ายไว้ได้ก็สิสัมผัสคือเก่าล่ะพี่น้อง คันมันเข้าสภาพปกติก็สิจังสิสัมผัสต่อไป คันมันตาได้ติดเหลืองก็สิลองมึงคลิปนี้มันสิเป็นจังได บ่ได้สัมผัสบ่ได้ถามราคามันสิติดเหลืองคือเก่าบ่อืม อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัว ซื้อควายเนาะ อืม แดดก็เริ่มสวยแล้ว ควายก็เริ่มได้ขายแล้ว หอยทางเวียดนามมันก็มานั่งขาแล้วพุ่น ถือกระป๋องสีหอยเวียดเด้อพี่น้อง นี่ก็สิซื้อกันอยู่พี่น้องนี่ก็สิซื้อกันอยู่ อ่ะขายจักบาทแล้วนะ ได้ขายอยู่ดอกอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
แม่นครับ
สเปรย์เรียบร้อยนี่คือฉีดเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ฉีดเรียบร้อยแล้ว อืม ไม่ยังห้องหาแม่วันนั้นนะ อืม อ๋อขายแม่มันออกพะ
บอบอบอมันมามาเป็นครูกัน
เออเออเออแยกหมูมันออก อ๋อแยกหมูมันเนาะควายก็แยกหมูมันก็เลยห้องหาหมูเนาะ อืม เนาะ การซื้อการขายควาย เป็นไดได้แน่บ่มื้อนี้ได้ขายบ่
บอบอบอบ่ได้ขายเออมาตัวเดียวจุ้งโซโลอยู่นี่
บ่คือบ่ โอ้ยเนาะ ตัวเดียวก็บ่ได้ขายเนาะอืมตัวผู้แม่นบ่
ตัวแม่ตัวแม่
อ๋อตัวเมียอีกต่างหากล่ะหลายปานใดเนี่ยตัวเมียน่ะ
ห้อง ห้องหมื่นสองพัน
โอ้ยนี่หมื่นสองพันหมื่นอ่อนๆนี่เนาะ
ต่อได้มองขายกับหมื่นพัน
อืมแม่นไปใส่ละบาดนี่
แม่มันบ่มีอยู่เฮือนพุ่น
อ๋อแม่นเอาเอาตัวลูกมาขายวางนี่ซะเนาะ โอ้นี่หมื่นกันต่อได้ก็สิหมื่นพันเนาะหมื่นพันนี่ได้อยู่พี่น้อง หมื่นพันนี่ได้อยู่
เอาโหลดค่อยแม่แท้
เออควายแม่ผู้ใดสนใจก็โทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหาได้เนาะพ่อยมาจะใส่ล่ะครับ
ศรีสะเกษศรีราช
อ๋อศรีสะเกษศรีราชเนาะ เอานี่เอามันห้องหาแม่นะ อ่าหมื่นพันเด้อขันราคาได้กัน ขันจัดทรงคือสิบ่ทรงหรอกเนาะพี่เนาะ มันราคามันต่ำแล้วเนาะแม่นบ่ เอาเบอร์นะครับเบอร์เนี้ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกสี่
สองหกสี่
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เอาโทรเข้ามาเด้อค่อยค่อยๆจะจอกจะส่งพี่โทรเว้าโทรว่ากันไปแต่ว่าเราแยกลูกมาขาย อืม อืมเอาเอามาตัวเดียวกับว่าท่านใดเนาะอืม อ่ะ เวียนได้มาซื้อมาขายมั้ยนี่
บ่ ท่าครับ
บ่คือกันปะหรือมามึงซื้อๆวะหรือเอามาที่กัน
ขายก็บ่ได้ขาย
ไม่ได้ขายเอาขึ้นรถแล้ว
ขายก็เลยลวง
อ๋อเอางัวมาขายได้หลวงมาเล่นเนาะ อ่ะ
บางกล้วย
มันเป็นยังไงราคามันก็จังซี่เราเนี่ย แต่ว่าผู้เพิ่นได้ขายก็ได้ขายดีเนาะ มันก็อยู่จังหวะ
มันได้มา
ผู้น้อยว่านิดเพิ่นก็เอามาอยู่ขายลกพะนะฮะ
ผู้ใดมารวมมันก็ได้ขายผู้ใดมาแข่งก็
อืม มันได้จังไดล่ะเนาะ ผู้ใดสิบ่อยากได้ขายราคาเนาะแม่นบ่เฮาไปรับไปซื้อเขานี่มันยากอยู่ดิเนาะ อืม นี่ล่ะเวลาไปซื้อซ้อน้ำบ้านบ่ได้ดอก อืม ขันมาเอาอยู่นี่ยังบ่มาเอาอยู่นี่ดอกเนื้อมันเฮ็ดมันหลด
มันบ่ได้ที่ล่ะ
อืมบ่ได้มันหายากเนาะ บรรยากาศซื้อขายควาย ตามนี้เราพี่น้อง จูงไปจูงมา คนหลายอยู่พี่น้องคนซื้อคนหยังมา
เอาได้ไปกันมือไปฉีดตา เวียดถามอยู่บ่เศร้าจักจับตัวนั้น
<laughs> ไม่หนัง ไม่หยัง
ด้วยว่า
ไม่หยังมีแน่บ่มื้อนี้ อืมเอา ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ขายเนาะพี่น้อง เอาบรรยากาศซื้อขายควายอันนี้ก็อยู่ส้นห่มขามแม่ว่าเพิ่นมาขายพอ
ขายแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วมีแน่บ่ล่ะอ๋องัวขายมีแน่บ่ล่ะ
นี่มี
อ๋อเอาดีก็ขาดทุนเนาะ เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
โอ้
เฮ็ดแนว ฮะ
ขายช่วงนึง
ขายได้ก็ถือดีนั่นวะอันขายลบก็
นึงได้
แม่นออกไปเอามาอยู่โต ขาดทุนกำนั้น ขาดขาดทุนน้ำมันกับขายกินแม่นวะ เอาก็บ่ขาดดอกเอากับมึงไปแม่นอยู่อยากอยู่พนักเงินพี่น้อง พุ่น แม่ค้า ขายยังไงน่ะโอ้ พุ่นผู้ใดสนใจมากินได้เลยของของงานแม่บ้านพอจ้อย บ้านผำ <laughs> เอามันมันมาขายดีๆ บรรยากาศซื้อขายควาย ควายเผือกก็มีเด้อพี่น้องควายเผือกควายดอน บ้านเฮาเอิ้นควายดอนแต่ว่าภาษาไทยเอิ้นควายเผือก มีเบิด ผู้ใดสนใจก็ มักราคาใดก็มี หมื่น หมื่นกว่า หมื่นสองหมื่นสามก็มี จากหมื่นขึ้นไปฮอดแสน ราคาควาย มีถูกราคาพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เขามองมึงพี่น้องยโสก็เป็นวันเสาร์ ร้อยเอ็ดเออยโสเป็นวันอังคารพี่น้อง วันเสาร์นี่มันร้อยเอ็ด เลทวันเสาร์งัวก็มีควายก็มีร้อยเอ็ดก็ได้ ราคาแพงก็มี ขันไป ขันวันอังคารกับมายโสขันวันเสาร์คือไปร้อยเอ็ดพี่น้อง วันศุกร์นี่เป็นสมปอยตลาดใหญ่ใหญ่คือกันแต่ว่าควายจะว่ามีมีผมไม่ได้ไปเกีย คนก็กำลังเกี่ยวเขาที่กำลังมีคนก็ซื้อควายดีอยู่ ผู้ซื้อดอกว่าแต่ผู้บ่ซื้อก็ ถ้าผู้อยากขายออกก็มีมันก็เป็นตลาดการซื้อขายกันเนาะ อืม อืมอ่ะสวยแน่ละพี่น้อง ผู้เพิ่นขายหมานมันก็ได้ อ่ะนี่ ก็ที่เอาขึ้นรถเมื่อบ้านแล้วนี่ก็ที่เรียบร้อยแล้ว อ่าตลาดควาย เชียงขวางยโส สิบคลิปสองก็ตามนี้แล้วพี่น้อง ผมว่าผมไม่อยากถามเพราะปันใดดอกราคาก็ได้เพราะมันติดเหลือง ก็จำเป็นก็ได้ถามมันคือเก่าเพราะว่าห้อยเพิ่นก็เคยทายประจำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจกับมึงไปเนาะพี่น้องเนาะผมแต่แกกว่าที่ว่าได้มันติดเหลือง นี่ควายตัวหุ่นจังสี่ก็มีตัวผู้ ช่วงนี้ก็ควายกับเบิดแล้วเอานี่ อ่ะตลาดควายเชียงขวางยโส ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ